สวัสดีครับ ครับ ครับ หลังจากที่ผมนะครับ ฉีดวัคซีนยี่ห้อซิโนแวคผ่านไป หนึ่ง สัปดาห์นะครับ โดยอาการ เอ่อ ผลข้างเคียงก็เป็นดังนี้นะครับ มีปวดแขนนิดหน่อย แล้วก็เป็นไข้อ่อนๆประมาณ สองสาม วันนะครับ ซึ่งระหว่างนั้นก็ทานยาพารานะครับ ซึ่งอาการก็ดีขึ้นนะครับ ก็ไม่มีอาการไข้อ่อนๆมา สี่ห้า วันแล้วนะครับ ส่วนตัวนั้นก็ไม่ได้ชอบซิโนแวคมากมายนักนะครับ เอ่อ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยมีสองเจ้านะครับ คือซิโนแวคกับแอสตรานะครับ ซึ่งแอสตราเนี่ยจะใช้สำหรับผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ โดยยี่ห้อซิโนแวคที่ผมฉีดเนี่ยเป็นวัคซีนเชื้อตายนะครับ ซึ่งใช้มานานแต่สมัยยุคโบราณนะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบเดียวกับวัคซีนโรคฝีดาษแล้วก็วัคซีนโปลิโอนะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลที่พอ เอ่อ ศึกษามาจากเว็บไซต์อะไรพวกนี้นะครับ โดยส่วนตัวนั้นนะครับ ในช่วงนี้ถ้ามีวัคซีนอันไหนที่ฉีดได้เร็วก็จะไปฉีดไปก่อนนะครับ แต่ในอนาคตข้างหน้าถ้าจะมีวัคซีนทางเลือกที่มากกว่านี้ ผมก็คิดว่าส่วนตัวผมก็คิดว่าจะไปฉีดนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายก็คิดพิจารณาตามความเหมาะสมอีกทีหนึ่งนะครับ เอ่อ ส่วนตอนนี้ก็ฉีดเท่าที่มีไปก่อน แต่ท่านต้องดูว่าตัวท่านนะครับ เอ่อ พื้นที่อยู่ใน อยู่ในพื้นที่เสี่ยงหรือไม่ อาชีพการงานท่านมีความเสี่ยงไหม โดยต้องไปพบกับผู้คนมากมายหรือเปล่า ซึ่งสภาพแวดล้อมสภาพร่างกายของแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งการฉีดวัคซีนเนี่ยก็มันหมายความว่าจะเป็นการสนับสนุนรัฐบาลนะครับ หรือเป็นการเมืองนะครับ สำหรับผมนั้น เอ่อ ก็อยากได้ อยากได้ ก็แนะนำว่า เอ่อ รัฐบาลนะครับ ควรทำดังนี้นะครับ หนึ่ง ลำดับการมาของวัคซีนที่มาของวัคซีนยี่ห้อนั้นๆ สอง กำหนดวิธีการลงทะเบียนเพื่อรับการฉีด ทำได้กี่ทาง ใครต้องทำอย่างไรที่ไหนได้บ้าง สาม นะครับ ลำดับคิวของการฉีดจัดไว้อย่างไรนะครับ แล้วก็ชี้แจงให้ประชาชนทราบชัดเจนว่า เอ่อ วัคซีนยี่ห้อทางเลือกจะมาเมื่อไหร่นะครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ อ่า ก็ขอให้ทุกท่านพิจารณาตามความเหมาะสมด้วยนะครับ สวัสดีครับ